สวัสดีครับ FC สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องบ่าวแอมเลาะทุ่งครับ FC มื้อนี้บ่าวแอมเลาะทุ่งครับสิพาเดินทางไปติดตามตัวเลขกับแม่จันครับ FC แม่จันนี่เป็นฝันเกี่ยวกับลูกเขยครับ รถกระบะขับมาชนลูกเขยครับรถกระบะขับมาชนลูกเขยครับแต่บ่ตายครับทะเบียนรถ3ตัวจ๊ะๆเนาะครับ FC เนาะเสิร์ฟรับไปอีกครับตอนตี2ตี3นี่แหละครับ FC ฝันเห็นผีหน้าครับผีหน้ามาเขียนเลขให้จ๊ะๆว่าซั่นครับ สิเป็นตัวไหนเนาะครับเนาะสิเป็นตัวไหนเนาะครับเนาะงวดวันที่1มิถุนายนนี่ครับแม่จันอยู่ในบ้านล่ะครับ FC บรรยากาศฝนตกลิ้นครับ FC นี่ครับเนาะไปรับชมกับแม่จันกันครับเลข3ตัวเด็ดๆผีเขียนให้ครับ
สวัสดีครับ คุณยายจัน
ดีค่ะ
สวัสดีครับคุณยายจันครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ คุณแม่จันสวัสดีค่ะ
มาตามอีกครับ FC เว้าสู้ฟังหนะครับฝันแนวไหนครับคุณแม่งวดวันที่1นี่ครับ
ฝันว่ารถชนลูกเขย
รถชนลูกเขย
รถชนลูกเขยบัด มันผัดบ่ตายมันย่างมาหาแม่แม่เลยว่ารถชนมึงคือบ่ตาย
ครับ
เพิ่นก็ บ่ตายแล้วเพิ่นว่าก็เลยเพิ่นมานอนแค
ครับ
เมียเพิ่นก็นอนนำบัดนี้เมียโตนลง
โอ้ฝ่าเหลือ
พอดีบักเจียงยงน่ะผัด
ฝากขอฝากเลยครับ
ไปสอนปลาได้ท้องสวิงนี่มีแต่ปลาขาวมันขอนยั่วๆๆๆอยู่ปลาน่ะ
โอ้ไปสอนปลา
สอดปลาหน้าจังสิบ่
ปลาหน้า
ฝ่าห้องครับแต่
ปลาคอนจังสิบ่คุณแม่จัน
เออ ปลาขอน
ไปนำกันกับคุณแม่จันจังสิบ่
เออ
อ๋อ
ไปบ้านก็ เออผี โตนลงจากแคว่าผีบอกบาดนี้
เพิ่นว่าจังไดผีอีหยัง
เพิ่นบอก598 598
ผีอีหยังผีเจ้าที่เจ้าทางจังซี่บ่
ผีเจ้าที่เจ้าทางเจ้าให้เจ้าหน้าถอนตัวบอก
อ๋อ
อ้าวทั้งฟ้าทั้งลม <chuckles> บ่ค่อยเข้าใจคือกันนะครับ
เออ
FC <laughs> อันตราย
<laughs> นั่นที่ล่ะ ไอ้ก็สิบอกฮอดอีกแล้วเนาะ
เอาผีมาแต่ไสครับมาบอกเนี่ยเอา
ผีไร่ผีนาล่ะบอก ผี เจ้าที่เจ้าฐานในหันนั่นแหล้วเพิ่นบอก
โอ้มาบอกครับผม รถชนลูกเขยนี่มีไผมาบอกเลขบ่ครับ
เห็นทะเบียนบ่
ทะเบียนรถนี่ครับ
ทะเบียนรถ1187นี่ล่ะ
187โอ
ทะเบียนรถ้
ยสร้างบ่ฝันแต่งวดก่อนเนาะ187นี่เนาะ
ครับ
แต่ว่ามันก็สิเหลือ 8171อยู่
บ้านนี้
ครับครับผม
เด้เนาะ
บ้านนี้ก็อัน บ้านเลขที่เพิ่นน่ะก็188
อ๋อ
แต่ตัวออกมาแล้วเอาตัวที่ผีบอกนี่ล่ะรถนี่
เออเอาตัวผีบอกนี่ล่ะ
ครับผม
ไอ้ตัวพี่บอกสิ
ตัวไหนกว่าครับเว้าชัดๆเจนๆแหน่มันข้างๆครับ
598
เพิ่นบอกหรือว่าเพิ่นเขียนให้คุณยายจัน
เพิ่นบอกเพิ่นบอก
เพิ่นบอก
เพิ่นบอกบ่
เออผีไร่ผีนาเพิ่นบอก
อ๋อ
ครับๆๆเอาบอกก็บอกครับ FC ฟ้ากะเหลื่อม
ไป บ้านเขาบ้านเจ้านี่จังซี่บ่
เออว่าไปวานเขาอันละลงจากใหญ่ทั้งหน้าเพิ่นก็บอก
ผีหน้าผู้ชายหรือผู้หญิงครับเป็นผีหน้านี่
ผู้เฒ่า
โอ้ผู้เฒ่า
ผีผู้เฒ่า
ผู้เฒ่าผู้ชาย
ครับๆๆโอ้ผู้ชาย
บอก
สองตัวเพิ่นบอกตัวไหนครับคุณยาย
สองโตเพิ่นก็บอก89
89โอ้
สองตัว89โอ้มันก็อันเดียวกันตัว
อันเดียวกัน
598กับ89มันก็คือกันตัว
อืม
มันเป็นตัวกลับไปซื่อ
อืม
ตัดเลน
อืม
ครับ
598ครับผมเพิ่นบอก3ตัวแต่2ตัวบอก89มันก็ตัวเดียวกันล่ะครับ
ตัวเดียวกันบ่ต้องจดหรอกครับ
บ่ต้องเขียนดอกเออให้เพิ่นก็สิกลับเอาดอกแม่น
กลับหน้ากลับหลัง
กลับกันเอา
เพิ่นตัดเพิ่นก็สิกลับเอาดอก8998นั่น
อืม
ครับ
เนาะ
ครับผม
หรือว่าบ่มัก3ตัวก็ตัดเอา5995 5885จังซี่ก็ได้9889
ครับ โอ้ฝ่าห้อง
โอ้ยฝ่าก็มาพอฝ่า
โอ้ยฟ้าวฟ้าวติล่ะ
อ้าวฟ้าวฟ้าวฟ้าวครับเบิดระบาดนี่ครับ
หลาน <laughs> เบิดแล้ว
ฝ่าก็มาพอฝ่า
<laughs> ปู่พญานาค
ฟ้าก็
แล้วครับผม
บ่มาบอกบ่ครับ
มาฟ้า <laughs>
อ้าวครับขอบคุณครับถือนะครับถือนะถือนะครับ
อืม
ยกให้พี่น้องได้แคปหน้าจอเบิ่งได้ไหมจัน
ครับผมครับขอบคุณครับแม่จัน ตัวเลขของแม่จันครับ FC เนาะเลข3ตัวครับแคปหน้าจอไว้เลยครับขอให้มีโชคใหญ่กับแม่จันครับงวดวันที่1มิถุนายนพศ2568ครับแนวทางซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลเนาะครับเนาะขอให้มาจะจะจังๆครับ598 598ครับตัดเลนครับ FC มื้อนี้ FC ยันเพิ่งไปไสครับบ่าวแอมเราทงครับบ่าวแอมเราทงครับเดินทางไปทำบุญมาครับมีของดีมาฝาก FC ครับไปรับชมเมืองของดีกันครับ บ่าวแอมเราทงนี่ได้เดินทางไปทำบุญอยู่วัดหลวงปู่รอดครับ วัดหลวงปู่รอดเนาะครับเนาะจังหวัดสุรินทร์เจจิดังแดนอีสานครับ เดี๋ยวนี้ของดีติดใหม่ติดมือมาฝาก FC ครับท่านผู้ชม เป็นของเรียกเงินเรียกทองเรียกทรัพย์ครับ ค้าขายไผขายของบดี ลูกค้าบ่ใคร่เข้าร้าน คนย่างผ่าน เอาตัวนี้ไปใส่ครับท่านผู้ชม เอาของเมตตาค้าขายไปใส่เรียกเงินเรียกทอง ซื้อเรียกซื้อลอตเตอรี่จึงสิได้ถือเนาะครับเนาะท่านผู้ชมเนาะ ไปรับชมรับฟังกับน้องเบิร์ดครับนางถาอยู่ข้างในครับว่า วิธีใส่ของดีเป็นแบบไหนเนาะครับเนาะ อู้ดีคักครับท่านผู้ชม ไปชมกันครับ สวัสดีครับน้องเบิร์ดสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
โอ้เนาะอธิบายให้ฟังหน่อยว่านวดนี่ใช้ยังไงเนาะ
ไอ้เรื่องการเมตตามหานิยมมหาเสน่ห์เรื่องการงานการขายเนี่ยกู้เลิกการท้ายกลับคืนมาได้ผัวเมียไปหาเมียน้อย ให้กลับคืนคืนมาได้
ผัวไปหาเมียน้อยก็กลับมาได้
ครับแยกคืนกลับมาได้
อืม
เรื่องการงานหาเรื่องอบตนายกเลือก การงานการขาย
ไปพูดกับผู้ใหญ่อย่างนี้เนาะ
ครับ
คนนิยมชมชอบค้าขายทุกอย่างแหล้วเนาะ
ครับ ครับผม
สาธุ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  อันนี้เป็นของหลวงปู่แท้ๆเลยเนาะ
หลวงปู่รอดครับ
หลวงปู่รอดเนาะ
ครับผม
เอาวิธีการใช้บอกวิธีการใช้หน่อย
แตะแล้วก็บี้
เอา ใช้เลยใช้เลยใช้เลย เปิดออกมาก่อนปั๊บ
แตะแล้วก็บี้
บี้อย่างนี้เออ
อธิษฐานหนึ่งสองสามหนึ่งสองสามรูปหัวสามครั้ง
โอ้
ครับผม
ถ้าปากสามครั้ง แล้ว
ลูบหัวลูบหัวสามลูบคิ้วสามครั้ง
ลูบหัวสามครั้งรวมทั้งหมดเป็น9ครั้ง
ครับผม ครับผม
สาธุสาธุสาธุโอ้ยน้องเบิร์ดเนาะ
ครับผม
เป็นลูกศิษย์หลวงปู่รอดเหมือนกันเนาะครับเนาะ
ครับผมมาจากพัทลุง
อยู่พัทลุงเลยเนาะ
ครับผม
สาธุสาธุเป็นบุญกุศลครับผม
แม่ผมคนรวยพ่อมีกุหลาบนะ
พอนวดนี่แหละเนาะ
ครับผม
สาธุสาธุสาธุ ขอบคุณครับน้องเบิร์ดขอบคุณครับสวัสดีครับ
ครับ ครับผม
มีอะไรเพิ่มเติมไหมครับ
อธิษฐานอย่างเดียวเราต้องการสิ่งใดขายที่ขายทางซื้อรถซื้ออะไรก็อธิษฐานเอาได้สมปรารถนาแน่นอน
ค้าขายสิ่งของต่างๆเนาะ
เราแล้วเราจะขอ
แล้วแต่เราจะขออธิษฐานให้คนรักคนหลง
ครับผม ครับผม
เมตตา
มา เมตตามหานิยม
พูดกับผู้ใหญ่เนาะ
ครับผม
สาธุสาธุ
ครับ
ขอบคุณครับน้องเบิร์ดขอบคุณครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ
สาธุสาธุสาธุครับท่านผู้ชม หลวงปู่รอดวัดโคกกลมครับท่านผู้ชม บ่าวแอมเราทรงหูยินข่าวกับบัวล่อซ่าครับท่านผู้ชม เอาไปใส่เอาไปรวยเลยครับท่านผู้ชมเอาไปรวยนำกันครับ ใส่เราดีใส่เรารวยครับสำหรับท่านใดที่ค้าขายของบ่ค่อยดี ลูกค้ายางบ่เห็นร้านเฮาคล้ายๆว่ามีอีหยังบดบังหรือว่ามี อาถรรพ์มาบดมาบังหน้าร้าน เฮ็ดให้คนมองบ่เห็นร้านค้าเฮาเดินผ่านเอานวดของหลวงปู่หลอดวัดโคกกลมไปใส่ครับ ดวงจะเปิดทันที่รับทรัพย์ทันที่ให้เงินในท้องไหลเข้ามาในบ้านในร้านค้าร้านขายของเฮาครับขายดีปานที่น้ำที่ทาร่ำรวยเงินทองกันหลายครับท่านผู้ชมเนาะบ่าวแอมเราทรงหูยินชื่อเสียงหลวงปู่หลอด มานานแล้วมื้อนี้ก็มีโอกาสได้มาสักการะกราบหลวงปู่เนาะครับเนาะก็บูชานวดไปฝาก FC เอาไปรวยนำกันครับ สำหรับท่านใดที่แบบว่าเลิกกันกับสามีอยากให้สามี กลับมาหักมาหลง ก็เอาหนวดของปู่หลอดไปทาครับ ไปทาปากเนาะครับเนาะอยากให้คนหักคนหลงเว้า หยังก็ให้ผู้สาว ผู้บ่าวมักนี่เอาไปใส่ได้คือกันครับท่านผู้ชมเอาไปใส่ได้เลยวิธีใส่ก็เปิดฝาออกมาครับท่านผู้ชมเปิดฝาหลวงปู่ออกมาเนาะครับเนาะ แล้วก็มือแตะๆครับท่านผู้ชมมือแตะๆแล้วก็บี้จังซี่ครับหมุนๆจังซี่ครับ แล้วก็ทาปากสามเทื่อ ลูบปากสามเทื่อนะครับ ทาปากสามเทื่อทาคิ้วสามเทื่อแล้วก็ เสยผมขึ้นรูปหัวนะครับลูบหัวสามครั้งเนาะครับท่านผู้ชม ข้างในนี่เป็นมวลสารด้วยครับด้วยท่านผู้ชม เป็นมวลสารเป็นน้ำมันมหาเสน่ห์ น้ำมันมหาเสน่ห์แล้วก็เป็นว่าน เป็นจุดๆดำๆนี่เป็นว่านมหาเสน่ห์น้ำมันมหาเสน่ห์หลวง ปู่ปลุกเสกเรียบร้อยเนาะครับท่านผู้ชมเนาะ แอดคาราบาวจนได้แต่งเพลงให้หลวงปู่หลอดล่ะครับท่านผู้ชม จักดังบ่ดังเนาะครับเนาะแอดคาราบาวพีแอดคาราบาวนี่แต่งเพลงให้ น้อยนะครับที่แอดคาราบาวจะแต่งเพลงให้ เกจิอาจารย์นี่ ส่วนมากก็มีบ่หลายเนาะครับเนาะมีหลวงปู่คูณ มีหลวงปู่คูณ แอดคาราบาวพีแอดนี่ครับเป็นคนแต่งให้แล้วก็มีวัดหลวงปู่รอดเนาะครับเนาะ วัดหลวงปู่รอดวัดโคกกลมนี่ก็แต่ง วัดหลวงปู่รวยเนาะครับเนาะวัดหลวงปู่รวย นี่ก็แต่งคือกันนี่ครับ ผมยินข่าวว่าไส้ดีแห้งครับมีแต่เงินไหลมาเทมาคนหักคนหลง บ่าวแอมเราทงกับบ่รอซ่าครับเอาไปฝาก FC ก็โทรมาตามเบอร์โทรนี่แหละครับผมเอาไปเป็นเจ้าของนะครับเนาะเอาไปใส่เอาไปฝากญาติพี่น้องก็ได้ครับท่านผู้ชมครับเอาไปให้ญาติพี่น้องใส่เอาไปท่าครับ ให้ดวงเงินบารมีเฮาแผ่กระจายให้เงินไหลมาเทมาเนาะครับเนาะท่านผู้ชม แล้วก็บ่าวแอมเราทงนี่ได้น้ำมนต์มานำครับ ได้น้ำมนต์ของหลวงปู่หลอดมาให้ FC นำครับท่านผู้ชม เอาไปอาบชำระร่างกายเสนียดจังไรที่บ่ดี ที่ราศีมันบดมันบังเสนียดจังไรในตัวของเฮาสิได้ออกเอาไปดื่มกินแล้วก็อาบเนาะครับท่านผู้ชมเนาะ แล้วก็เฮ็ดให้ดวงเฮาดีเงินไหลมาเทมาครับท่านผู้ชม มีจำนวนจำกัดเด้อครับท่านผู้ชมมีจำนวนจำกัดบ่าวแอมเราตรงนี้เอามาบ่หลายครับเอามาฝาก FC บ่หลายก็โทรมาได้โทรมาได้ครับมาหาบ่าวแอมเราตรงเอาไปเป็นเจ้าของเอาไปใส่เอาไปรวยนำกันครับสาธุสาธุให้ถือเลขเด้อครับเอาไปใส่ละให้ถือเลขลอตเตอรี่รางวัลที่1ร่ำรวย30ล้านพุ่นล่ะครับท่านผู้ชมเนาะ ครับผมเดี๋ยวบ่าวแอมเราตรงกับสิให้เบิ่งตัวเลขกับน้ำมุ่นต์ของหลวงปู่ครับท่านผู้ชมเนาะ
นี่หลวงตาเพิ่งทำเลยพอเลย
เพิ่งทำเสร็จใหม่ๆบ่ครับนี่
ครับผม
สาธุสาธุสาธุ
อันนี้พี่ผสมน้ำอาบนะพี่
ผสมน้ำอาบเนาะ
ครับ
เอาดื่มดื่มก็ได้เนาะ
แบบ ดื่มก็ได้ครับแต่ว่าให้ดีผสมน้ำอาบตอนเช้า
ผสมน้ำอาบตอนเช้า
ครับ
ครับครับครับ
เพราะว่าโดนพวกผีอำอะไรนี่จะหายหมดเลยพวกเนี้ย
อืมครับ
โดนของโดนอะไรก็ผสมน้ำอาบเลยแบบเราดวงไม่ดีอะไรเงี้ยเราก็ผสมน้ำอาบเอา
ครับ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 ล้างเสนียดจังไรเนาะ
ครับ
สาธุสาธุโอ้ยขอบคุณน้องเบิร์ตมากๆเลยนะครับ ครับผมสาธุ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 ครับผม
ครับ
สาธุสาธุ
ครับ